หลังจากที่มีรายงานระบุว่ากองบิน1โคราชได้ขึ้นฝึกบิน F-16 ลาดตระเวนตามวงรอบปกติในพื้นที่ภาคอีสานเพื่อทดสอบสมรรถนะและเตรียมความพร้อมเชิงยุทธการโดยยืนยันชัดเจนว่าการฝึกซ้อมในครั้งนี้ไม่ได้เข้าใกล้เขตชายแดนไทยกัมพูชาแต่อย่างใดแต่ปรากฏว่าเพียงแค่เสียงคำรามสนั่นของเครื่องบิน F-16 ที่ดังสะท้อนหุบเขาและป่าแนวชายแดนก็ทำให้ฝั่งกัมพูชาเกิดอาการตื่นตระหนกแตกตื่นฮือฮาวิ่งหาที่หลบภัยกันโอลหมาดด้วยความหวาดผวาคิดว่าไทยส่งเครื่องบินรบเข้ามาโชว์กำลังใกล้แนวรบแหล่งข่าวฝ่ายความมั่นคงระบุว่าสถานการณ์นี้สะท้อนถึงความได้เปรียบทางอากาศของไทยอย่างชัดเจนเพราะแม้แต่การฝึกบินตามปกติก็ยังสร้างแรงกดดันด้านจิตวิทยาให้กับทหารกัมพูชาจนเกิดการเคลื่อนไหวโกลาหลโดยไม่จำเป็นขณะที่กองทัพไทยย้ำว่าการบินลาดตระเวนของ F-16 เป็นเพียงการฝึกปฏิบัติภายในประเทศแต่ก็ถือได้ว่าเป็นการแสดงศักยภาพโดยที่ไม่ได้ตั้งใจที่ทำให้เพื่อนบ้านต้องจับตาอย่างใกล้ชิดล่าสุดเมื่อวันที่ 30 กันยายน 68 พลอากาศเอกเสกสรรคันธาว่าที่ผู้บัญชาการทหารอากาศให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนภายหลังเสร็จสิ้นพิธีรับส่งมอบหน้าที่ผู้บัญชาการทหารอากาศโดยพลเอกเสกสรรได้ขอบคุณพลอากาศเอกพันธภักดีพัฒนากูลผู้บัญชาการทหารอากาศที่ได้ทำพิธีส่งมอบหน้าที่ซึ่งตนตั้งปณิธานไว้ว่าจะกระทำทุกวิถีทางด้วยหน้าที่ความรับผิดชอบและอำนาจที่ตนมีสานต่อภารกิจของพลอากาศเอกพันภักดีที่จะทำให้กองทัพอากาศมีความแข็งแกร่งมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นให้จนได้พลอากาศเอกเสกสรรกล่าวว่าตนไม่คิดว่าจะมีเวลามาเลี้ยงฉลองการรับตำแหน่งหรือการแสดงความยินดีใดๆในขณะที่ยังมีพี่น้องทหารปฏิบัติหน้าที่ตามแนวชายแดนเพื่อรักษาอธิปไตยอยู่ทุกวันทุกคืนและสิ่งแรกที่ตนจะกระทำคือการสั่งการให้หน่วยขึ้นตรงกองทัพอากาศเตรียมความพร้อมที่จะปฏิบัติภารกิจได้ทันทีเมื่อรับคำสั่งและคิดว่าเราไม่ได้ต้องการสงครามแต่ถ้าเราต้องการสันติแต่เราต้องพร้อมรบขอให้ประชาชนเชื่อมั่นกองทัพอากาศขณะที่ทางเพจจ่าไอ้ทัพฟ้าอดีตทหารอากาศได้โพสต์ข้อความระบุว่าซ้อมบินดูเป้าหมายวันจริงจะได้ไม่พลาดนี่คือข่าวจากอดีตทหารอากาศไม่ต้องเชื่อผมรอดูเอาละกันซึ่งในโลกออนไลน์ก็มีคลิปเผยแพร่ออกมาด้วยแต่ก็ยังไม่ยืนยันแน่ชัดว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อไหร่เดี๋ยวเราลองไปชมคลิปกันค่ะ